สวัสดีครับ ผมนายกสมาคมคนเคยอ้วน ปัจจุบันคนไทยมีความตื่นตัวในการสร้างสุขภาพกันมาก เนื่องจากรัฐบาลสนับสนุนสร้างสุขภาพนำซ่อมและได้มุ่งมั่นให้คนไทย รู้จักเอาใจใส่และดูแลสุขภาพตนเองและครอบครัว สร้างสุขภาพที่ดีในระยะยาวเพื่อลดอัตราเสี่ยงที่จะเกิดโรคทั้งหลายในอนาคต ความอ้วนเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคเรื้อรังหลายชนิดได้แก่โรคความดันโลหิต โรคเบาหวาน โรคไขมันผิดปกติในเส้นเลือด โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดและหัวใจวาย โรคเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตก โรคข้อเข่าเสื่อม โรคเกาต์ โรคมะเร็งหลายชนิด เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ เป็นต้น จึงเป็นการถูกต้องแล้วที่ทุกคนควรดูแลร่างกายไม่ให้อ้วน เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดโรคเรื้อรังดังกล่าว มาดูกันครับว่าอ้วนไม่ดียังไง 1. วิ่งไม่ทันเพื่อน เฮ้ยขนมกู 2. ใส่เสื้อติดพุง เฮ้ยแม็กกูซื้อเสื้อมาฝากว่ะ
ไหน เฮ้ยมึงติดว่ะ เอ้ยไหวอยู่ไหวอยู่